ศีรษะนะคะ anterior fontanelle นะคะ มีขนาดสองคูณสามนะคะ จะปิดเมื่ออายุได้ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งค่ะ ต่อไป posterior fontanelle นะคะ มีขนาด หนึ่ง เซนค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะปิดเมื่ออายุได้ หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ ศีรษะนะคะ No caput succedaneum ค่ะ No cephalhematoma ค่ะ ผมนะคะ กระจายตัวสม่ำเสมอทั่วศีรษะค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นใบหน้าสมมาตรกันทั้งสองข้างนะคะ No facial nerve palsy ค่ะ ต่อไปเป็นหูค่ะ หูนะคะ มีความสมมาตรกันทั้งสองข้างค่ะ มี elastic recoil นะคะใบหูนะคะ ใบหูนะคะ no preauricular skin tag ค่ะ no no preauricular skin pit ค่ะ แล้วก็ไม่มี discharge เลยค่ะ ต่อไปเป็นตาค่ะ ไม่ลืมตา ตาน้องไม่ลืมตา มีตาดำทั้งสองข้างนะคะ no subconjunctival hemorrhage ค่ะ ต่อไปเป็นจมูกนะคะ จมูกมีความสมมาตรกันค่ะ มี septum ตรงกลางนะคะ มี milia นะคะ จะหายเมื่ออายุได้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ไม่ได้ปากนะคะ เยื่อบุปากเป็นสีชมพูค่ะ no cleft lip นะคะ no neonatal teeth ค่ะ no tongue tie no cleft palate ค่ะ ต่อไปเป็นคอค่ะ คอนะคะ มีรอยย่นที่คอค่ะ no web neck ค่ะ กล้ามเนื้อ sternocleidomastoid ไม่ฉีกขาดนะคะ ต่อไปเป็นแขนค่ะ แขนมีความยาวเท่ากันทั้งสองข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มี ten finger ค่ะ no polydactyly no oligodactyly no syndactyly ค่ะ ต่อไปเป็นทรวงอกค่ะ เอ พี diameter Transverse diameter นะคะ มีขนาด หนึ่งต่อ หนึ่ง ค่ะ
ทรวงอกนะคะไม่มี barrel chest ค่ะ ไม่มี pigeon chest no chest retraction ขณะหายใจนะคะ ท้องค่ะเอ่อ no omphalocele ค่ะ no gastroschisis สายสะดือนะคะ มี เส้นเลือด artery สองเส้นค่ะ แล้วก็มีเส้นเลือด vein หนึ่งเส้นค่ะ มี ท่อปัสสาวะอยู่ปลาย penis นะคะ epispadia มี phimosis ก็คือหนังหุ้มปลายนะคะ แล้วก็ no hydrocele ค่ะ testis descent ทั้งสองข้างค่ะ มี rugae อยู่ อัณฑะนะคะ สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ มี ten finger ค่ะ no polydactyly no syndactyly no oligodactyly ค่ะ มีเอ่อ full range of motion ค่ะ ลายฝ่าเท้าสองส่วนสาม มีรูทวารนะคะ แล้วก็มีปฏิกิริยาขมิบก้นค่ะ หลังนะคะมี lanugo hair ค่ะ เอ่อ no spina bifida ค่ะ กระดูกสันหลังไม่มีคดนะคะ no scoliosis ค่ะ มี Mongolian spot อยู่ที่บริเวณก้นค่ะ มี sucking reflex ค่ะ ปึ๊บ มี rooting reflex ค่ะ มี gasping reflex ค่ะ มี Moro reflex ค่ะ มี plantar เอ่อ แก plantar reflex ของเท้าทั้งสองข้างนะคะ Babinski เป็น positive เอ่อทั้งสองข้างค่ะ
We won't have to move on out a plan. Come on, boy.
Come on. Come on.